รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพจากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล สนับสนุนโดย กทปส สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Young at Heart Show Celeb Talk นะคะ วันนี้เราจะคุยกับพี่ท่านหนึ่งค่ะ ฟังชื่อก็หิวแล้วนะคะ <laughs> พี่ผัดไทยดีใจดีดีดีค่ะ แค่ฟังชื่อก็ยิ้มแล้ว แต่เชื่อไหมคะว่าเราฟังชื่อของพี่ผัดไทยแล้วรู้สึกว่าดีดีดีมีแต่รอยยิ้ม แต่ว่าชีวิตของพี่ท่านก็แหมสุดโต่งเหมือนกันนะ จนทุกวันนี้นี่ป่วยด้วยโรคอะไรบ้างเดี๋ยวเราต้องคุยกันนะคะ กับพี่ผัดไทย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พูดถึงพี่ผัดไทยใครๆก็ยิ้ม
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยค่ะ
<laughs> ชื่อของพี่เนี่ยพี่ผัดไทยดีใจดีดีดี
ดีใจ ดีดีดีอืม
ใช่ไหมคะเห็นพี่มีแต่รอยยิ้มแต่ใครจะรู้ว่าโอ้โหพี่สุขภาพนี่ก็หนักอยู่เหมือนกัน
ค่ะ ก็ปีเนี้ยอายุสี่สิบเออไม่ใช่ห้าสิบสามแล้ว
แหมสิ
<laughs> ไปจำเอาแค่นั้น ปีนี้ห้าสิบสามใช่ไหมคะ มันก็จะมีโรคที่มาตามอายุด้วยคือเป็นการสะสมมาตั้งแต่สะสมทรัพย์มาตั้งแต่เมื่อวัยวัยเยาว์ของเรา
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ถึงเวลาที่มันจะแบบเหมือนกับโชว์ด้วยเหมือนกันน่ะอืม
อ่าฮะทุกวันนี้พี่เป็นอะไรบ้างคะ
คือเอาไล่มาแต่เด็กก่อนพี่ผัดอะเป็นเป็นภูมิแพ้เนาะเป็นภูมิแพ้เป็นหอบหืดแล้วก็เป็น
ภูมิแพ้
เอส แอล อี ไกลๆไม่ใช่เป็น
โอ้
เอส แอล อี ระดับระดับหนักอะค่ะคือสามอันเนี้ยมันก็ส่งผลให้เราเนี่ยไปเป็นที่อื่นด้วยไปเป็นพออายุมากขึ้นเราก็จะไปเป็นไต ทีแรกเราไม่ทราบว่าโรคไตมาจากอะไรนึกว่าเป็นเกี่ยวกับอะไรก็ว่ากันไปแต่สุดท้ายหมอก็สรุปแล้วว่าของพี่ผัดเนี่ยมาจาก
อ๋อ
เอส แอล อี
แต่แอนหาข้อมูลพี่มาก่อนก่อนที่พี่จะเป็นอย่างทุกวันนี้เนี่ยโอ้โหพี่สุดโต่งมากสมัยสาวๆนี่แบบว่าปาร์ตี้สุดฤทธิ์
อืม ปาร์ตี้สายปาร์ตี้คือมันไม่ได้เกี่ยวกับการว่าอยากจะไปดื่มไปอย่างนั้นคือเป็นคนไม่นอนนะคะคือไม่นอนมาแต่ไหนแต่ไรและนอนน้อย
ตื่นเช้านอนได้วันหนึ่งแค่สองสามชั่วโมงหรือสี่ชั่วโมงประมาณนี้เหรอคะ
ก็ถ้าถ้าถ้าไปเที่ยวนะคะตีห้าก็คือฟ้าสางแล้วก็เริ่มนอนแต่ถ้าวันไหนถ่ายถ่ายเก้าโมงเงี้ยก็ตื่นคือพวกพี่จะอึดกันว่าถ้าพูดถึงเรื่องรับผิดชอบงานนะคะ
โอ้โห
ก็สบายอะค่ะไม่เคยทำงานผิดพลาดกัน
คือพูดง่ายว่าพี่แบบสนุกสนานอย่างนั้นมานานจนจนเมื่อไหร่ถึงเริ่มเปลี่ยน
ก็ปีนั้นอืมสามสิบเจ็ดเอาเรียกว่าไล่ตั้งแต่สามห้าเนาะสามเจ็ดสามแปดอะค่ะประมาณสามสิบแปดเลิกเลิกหมดละเหตุผลที่อืมสามแปดสามเก้าประมาณเนี้ยค่ะก็เที่ยวกันอยู่ไม่เกินห้าปีนะไม่ไม่เกินประมาณเนี้ยค่ะ
อือหือ
แต่เหตุผลที่เลิกเพราะว่าคนแรกที่เลิกคือพี่
อ๋อ
คือที่ไม่ไปเที่ยวไม่ไม่ออกไปอะเพราะพี่ป่วยไงพอพี่ไม่ไป ก็เริ่มแบบเหมือนสมาชิกไม่ครบอะค่ะ
อืม
ก็อืมก็เริ่มไม่สนุกกันแล้วแล้วพอนี้พี่ท็อปก็เริ่มไปในแนวเข้าวัด
อ่า
อ่าก็เลยเลิกเที่ยวกันแต่ว่าสิ่งที่ได้มาก็คือป่วย
อือหือ พี่ป่วยเป็นอะไรตอนนั้นถึงเลิกอะ
พี่เป็นหลอดลมอักเสบ
หลอดลมอักเสบ
คือพี่เนี่ยสูบบุหรี่ไม่เป็นแต่ว่าเวลาอยู่ในร้านกากันอยากจะทำโชว์นู่นนี่แบบสนุกอะค่ะแต่ว่าด้วยความที่ไม่เป็นอะ
อืม
หลอดลมมันเลยเสียหายเยอะแล้วก็มันจะไปโดนพวกหลอดลมฝอยด้วยอืมด้วยความที่ เราเป็นหอบหืดอยู่แล้วไง มันก็เลย
หนัก
มันก็เลยไม่ดีอะค่ะมันก็นั่นแหละพอเริ่มป่วยตรงเนี้ยเราก็แบบแย่
อือหือค่ะอ่ะพอเลิกไปพี่วิถีชีวิตของพี่ปรับเปลี่ยนไหม
อืม ไม่ได้ไปเที่ยวไปไปแบบนั้นแล้วแต่ว่าที่ยังไม่ปรับก็คือนอนน้อย
ไม่พักผ่อนนอนน้อยอาหารการกิน
ไม่ดีพี่พี่ทานอาหารแบบสมัยก่อนพี่ทานเค็ม คือพี่ทานของรสจัดอะค่ะแต่ไม่ได้ทานเผ็ดแต่เป็นแนวออกเค็มๆคือพี่ไม่มีวินัยเรื่องเรื่องการกินแล้วก็ไม่ไม่เรียนไม่ได้เรียนรู้เรื่องการกินเลย
หลังจากคุยกับพี่ผัดไทยทำให้หลายคนคิดเลยนะคะว่าโอ้โหชีวิตที่สุดโต่งขนาดนี้อะไรทำให้พี่ผัดไทยเนี่ยเปลี่ยนวิถีชีวิตเดี๋ยวเรามาติดตามกันในครั้งหน้านะคะใน Young at Heart Show Celeb Talk วันนี้ขอบคุณพี่ผัดไทยค่ะ
ค่ะ